เอาตรงๆนะผมก็ได้ยินมาว่าคุณไปเนี่ยไปบอกเขาว่า ขอ2ก้อน3ก้อนเนี่ยคุณก็ยังคงยืนยันว่าคุณไม่ได้มีการไปเรียกทรัพย์
พัดไม่เคยเรียกทรัพย์ค่ะ
ผมบอกคุณแค่อย่างเดียวเลยว่า สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ ตำรวจก็มีคลิปเสียงอยู่เยอะมากและผมเชื่อว่าเยอะมากกับที่ผมมีด้วยซ้ำ
พี่
ผมว่าคุณต้องเข้าสู่กระบวนการแน่
ก็ยินดีในส่วนของการเข้าสู่กระบวนการตรงนั้น สิ่งที่พัดทำพัดก็เป็นสำนักงานกฎหมายเหมือนกันเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันเป็นธุรกิจเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันไม่ได้กินหญ้า มันอาจจะผิดพลาดตรงที่เราอะมาใกล้ชิดกันระหว่างธุรกิจกับการช่วยมันก็เลยเป็นบทเรียนของพัดในวันนี้
ทำเอาคนในวิชาชีพนะคะถึงกับเดือดค่ะเมื่อทนายชื่อดังนะคะอย่างทนายเกิดผลค่ะได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นขอพูดบ้างนะคะหลังคุณพัช กฤษอนงค์ค่ะได้มาออกจอโหนนะคะหลังออกมาเคลียร์ปมที่สังคมค่ะมีการครหาว่าเป็นนักร้องเรียนผู้หญิงตบทรัพย์ดิไอคอน10 ล้านบาทและทั้งนี้นะคะคุณพัชค่ะก็ยังมีการยืนยันว่าตนเองเนี่ยก็เป็นสำนักงานกฎหมายเหมือนกันทำธุรกิจเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันไม่ได้กินหญ้าผู้เสียหายที่เคยช่วยเหลือเนี่ยก็คือช่วยแต่ว่ามันผิดเนี่ยที่มาใกล้ชิดกันในส่วนช่วยธุรกิจกับการช่วยเหลือก็เลยกลายเป็นบทเรียนของตัวเองในวันนี้งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านทนายเกิดผลค่ะก็ได้มีการเดือดซัดนะคะนักร้องนกสองหัวก่อนลั่นไล่ปิดสำนักงานกฎหมายใช่อย่าเอาสำนักงานกฎหมายเดี๋ยวมาหากินด้วยวิธีนี้ลั่นเดือดว่ากินสองทางเนี่ยก็ปิดสำนักงานกฎหมายไปทำงานเนี่ยเป็นนักร้องเถอะและล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของสาวพัดเองค่ะหลังเจอกระแสสังคมโจมตีนะคะล่าสุดเธอก็ได้เคลื่อนไหวแล้วค่ะมีการออกมาโพสต์ตั้งคำถามแล้วก็มีการขอถามกลับสังคมสั้นๆค่ะสืบเนื่องจากรายการโหนกระแสเทปเมื่อวานนี้นะคะ 22 ตุลาคม 2567 ค่ะทางด้านของคุณพัช กฤษอนงค์ผู้ก่อตั้งองค์การต่อต้านแชร์ลูกโซ่และประธานศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์สคอ.ก็ได้มีการออกมาเคลียร์ข้อครหานะคะจากกระแสข่าวที่มีนักร้องเรียนผู้หญิงตบทรัพย์ดิไอคอน 10 ล้านบาทซึ่งในนั้นค่ะก็ได้มีการกล่าวว่าตนเองเนี่ยไม่ทราบว่ามีคลิปออกมาหรือไม่แต่ตนเนี่ยยืนยันว่า 10 ล้านบาทไม่มีแน่นอนถ้ามีเนี่ยตนก็พร้อมชี้แจง ตนมั่นใจว่าไม่เคยพูดประเด็นนี้เพราะผู้เสียหายเนี่ยมาขอความช่วยเหลือทั้งหมด 89 คน มูลค่าความเสียหายประมาณ 15 ล้านบาท และทางฝ่ายคู่กรณีคือดิไอคอนได้ขอเจรจาปรับลดต่อรองเหลือ 8 ล้านบาท โดยครั้งนี้มาร่วมรายการโหนกระแสค่ะ เธอนั้นเนี่ยก็บอกว่าจะนำหลักฐานเนี่ยมาชี้แจงความบริสุทธิ์ของตนออกมายืนยันข้อเท็จจริง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าในรายการค่ะก็มีการดำเนินเรื่องอย่างดุเดือดนะคะ ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะ แล้วก็คุณกานต์จอมพลัง ก็ได้มีการถามคุณพัฒน์ในหลายประเด็นที่เป็นข้อครหาของสังคมค่ะ ว่ามีการข่มขู่เรียกเงินจากฝ่ายผู้เสียหาย แล้วก็มีการไปเรียกเงินจากฝ่ายดิไอคอนอีกทางเนี่ยด้วยหรือเปล่า อีกทั้งยังมีช่วงที่คุณหนุ่มกรรชัยค่ะ มีการเผยความลับแฉบอสพอลที่แอบอัดเสียงโดยเอาเครื่องอัดเสียงเนี่ยไว้ที่ hairpiece แล้วก็เป้ากางเกงเนี่ยนาน 7 ชั่วโมงเต็ม งานนี้ก็ทำเอาคุณพัฒน์ค่ะถึงกับอึ้งคิดไม่ถึงว่าบอสพอลเนี่ยจะทำถึงขนาดนี้ และเธอนั้นก็มีการยืนยันว่าต่อให้คลิปเสียงนั้นเนี่ยจะยาวกี่ชั่วโมงแต่ไปเอามาฟังได้เลยว่าเธอนั้นเนี่ยไม่เคยเรียกรับเงินอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอน และอย่างไรก็ตามนะคะในเทปนี้ค่ะ ก็ยังได้มีการเปิดเผยตัวละครลับอีกตัวนะคะ ที่เป็นหนอนบ่อนไส้ค่ะ ที่บอสพอลเนี่ยมีการวางแผนมา โดยมีการแอบส่งเข้าไปในกลุ่ม 89 คน หรือว่าไปแฝงตัวอยู่กับผู้เสียหายที่รวมตัวกันไปร้องเรียนคุณพัฒน์โดยบอสพอลค่ะก็ได้มีการส่งไปสืบว่ามีประเด็นไหนเนี่ยที่เข้ามาร้องเรียนบริษัท และบริษัทเนี่ยจะต้องตั้งรับอย่างไร โดยหนอนนะคะก็ได้มีการยืนยันว่าคุณพัฒน์เนี่ยบอกว่าให้บอสพอลเนี่ยไปแจ้งความที่สน.บางเขน แล้วเขาเนี่ยจะเอาใบแจ้งความไปแจ้งตำรวจไซเบอร์ เพื่อที่จะยิงเพจหนึ่งเนี่ยให้ปลิว โดยต้องมีการเอาเงินสดเนี่ยไปจ่ายเป็นค่าดำเนินการเนี่ย300,000 บาท มีหลักฐานเป็นแชทและก็มีภาพตอนบอสเนี่ยนั่งนับเงินเอาไปจ่ายด้วยและในตอนแรกที่มีผู้เสียหายเนี่ยมาร้องกับคุณพัฒน์ก็มีการเรียกเงิน 2 ล้านบาท บอกว่าจะเอาไปเคลียร์กับผู้เสียหายตัวตึงก่อน ซึ่งคุณพัฒน์บอกว่า 2 ล้านที่ว่าเนี่ยมันเป็นยอดความเสียหายที่เราบอกให้เขาไปเคลียร์คืนผู้เสียหายก่อน มันไม่ใช่การเรียกเงินจากเขา แล้ว 2 ล้านนี้มันก็อยู่ในยอด 8 ล้านกว่าบาทที่ชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วและจากนั้นนะคะคุณกิ๊กค่ะหนอนบ่อนไส้นะคะก็ยังมีการเล่าอีกว่าบอสปันที่ไปปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคุณพัฒน์ที่บ้านเขากลับมาเนี่ยก็ร้องไห้ให้ตนฟังว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยหมดเงินหมดทองไปเยอะมากแค่ไปหาคุณพัฒน์ที่บ้านเนี่ยก็หมดไป 600,000 แล้วทางด้านคุณพัฒน์ค่ะก็ได้มีการกล่าวว่าพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกแย่เหมือนกันเพราะว่าคุณปันเนี่ยมาหาตนที่บ้านมาขอร้องให้ช่วยเรื่องผิดก็ว่าไปตามผิดแต่เราเห็นว่าเขากำลังเดือดร้อนผู้หญิงคนนึงกำลังจะไปติดคุกเราก็อยากช่วยเขาแต่มันเป็นการจ้างมันมีค่าดำเนินการ 600,000 บาทถ้าเขาไม่เต็มใจจะจ่ายก็ไม่ควรต้องจ่ายไม่ใช่จ่ายมาแล้วแล้วมาพูดทีหลังแบบนี้เหมือนกับเราไปขู่เอาเงินจากเขาทั้งๆที่มันเป็นการจ้างเป็นเรื่องธุรกิจ ด้านคุณกิ๊กค่ะก็ได้มีการสวนกลับว่าถ้าเป็นหนูนะถ้าเรารับเงินเขาแบบนี้แล้วเรารู้สึกแย่เรารับเงินเขาไม่ได้ทำไมเราไม่ปฏิเสธการรับเงินเขาตั้งแต่แรกซึ่งคุณกิ๊กก็ยังมีการเล่าอีกว่ามีอีกหลายคนที่มาเรียกเอาเงินมาตบทรัพย์จากดิไอคอนแม้แต่คนที่เป็นข่าวดังตนก็เคยเจอเคยคุยเขาก็มาเรียกเอาเงินหลักแสนโดยเวลารับเงินเขาให้โอนเข้าบัญชีม้าซึ่งเป็นชื่อบัญชีของคนอื่นอีกทีจากนั้นนะคะคุณพัฒน์ก็ได้มีการขอ declare ตัวเองนะคะซึ่งเธอนั้นได้กล่าวว่า เรื่องเงิน10ล้านบอกว่าในประเด็นเรื่องเงิน10ล้านบาทเนี่ยเกิดจากทนายของบอสพอลออกมาพูดทั้งที่เป็นเงินในส่วนที่จ่ายให้ผู้เสียหาย 8.3 ล้านบาทดังนั้นสิ่งที่ทนายบอสพอลพูดเรื่องเงิน10ล้านบาทโดยประมาทนั้นทางทนายความของตนจะขออนุญาตฟ้องทนายคนดังกล่าวเพราะทำให้ตนเสียหายอย่างมากซึ่งตนไม่ได้รับแต่ทนายคนดังกล่าวกลับพูดทั้งที่ไม่มีหลักฐานทั้งนี้คุณพัฒน์นะคะก็ได้มีการกล่าวยืนยันว่าตัวเองเนี่ยก็ทำสำนักงานกฎหมายทำธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจก็ต้องจ่ายเงินจ่ายค่าดำเนินการมันก็ต้องจ่ายสำนักงานกฎหมายทุกสำนักงานในประเทศเนี่ยลองตอบหน่อยว่าคิดค่าดำเนินการเนี่ยเท่าไหร่ตนเนี่ยก็เป็นสำนักงานกฎหมายเหมือนกันทำธุรกิจเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันไม่ได้กินหญ้าผู้เสียหายที่เราช่วยเหลือเนี่ยก็คือช่วยแต่มันผิดที่มาใกล้ชิดกันในส่วนของธุรกิจกับการช่วยเหลือมันก็เลยเป็นบทเรียนของตนเองในวันนี้ และอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะหลังจบรายการโหนกระแสนะคะทางด้านของทนายชื่อดังค่ะอย่างทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะก็ได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ทันทีโดยทนายเกิดผลค่ะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าเคยสงสัยมาโดยตลอดว่าพวกนักร้องเขามีรายได้จากไหนตอนนี้เข้าใจแล้วครับ และเช้าวันนี้นะคะ 23 ตุลาคมค่ะทนายเกิดผลค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความเดือดอีกครั้งว่านกสองหัวคือฉายาที่เหมาะสมที่สุดกับนักร้องสาวแล้วก็มีการโพสต์อีกครั้งนะคะโดยมีการซัดเดือดคุณพัฒน์ค่ะโดยมีการไล่ให้ปิดสำนักงานกฎหมายไปทำงานเป็นนักร้องซึ่งทนายเกิดผลค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่ากรณีที่คุณกฤษอนงค์นักร้องสองหน้าคว้าสองไมค์รับเงินสองทางทั้งทางผู้เสียหายและทางบอสพอลโดยอ้างทางหนึ่งเป็นการกุศลส่วนอีกทางเป็นธุรกิจเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องของบริหารทางกฎหมายโดยเธอบอกว่าเธอประกอบสำนักงานกฎหมายมีทนายความเป็นทีมงานคนประกอบอาชีพด้านกฎหมายจริงเขาไม่ทำแบบนี้เป็นเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพยิ่งเป็นทนายความยิ่งทำไม่ได้เลยเพราะทนายความมีข้อกำหนดว่าด้วยมัญญาทนายความที่มีต่อตัวความเมื่อคุณรู้ความลับรู้ข้อมูลของลูกความทุกอย่างแต่คุณทำงานให้อีกฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับลูกความของคุณโดยเรียกรับผลประโยชน์มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอย่าเอาสำนักกฎหมายมาหากินด้วยวิธีนี้เลยการหากินตีกลองสองหน้าแบบคุณกฤษอนงค์มันทำให้วิชาชีพกฎหมายหรือสำนักงานกฎหมายดีๆพลอยถูกตำหนิหรือถูกมองไม่ดีในทางเสียหายไปด้วยถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพก็ปิดสำนักงานกฎหมายแล้วไปทำงานเป็นนักร้องของคุณอย่างเดียวเถอะครับท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะว่าทนายเกิดผลพูดได้ตรงใจชัดเจนอ่านขาดมองเธอทะลุถึงลำไส้ใหญ่เธอคงทำมาหากินในรูปแบบนี้มาเยอะต่อเยอะบิดเบือนตะแบงแถไปเรื่อยไม่ธรรมดาเลยจริงๆจริงทุกบรรทัดเลยค่ะคุณทนายคำว่าจรรยาบรรณป้าคนนี้รู้กฎหมายดีเตรียมตัวมาดีมากแต่มาพังโดนเจอคลิป7ชั่วโมงในนั้นมีข้อมูลเด็ดๆที่ออกอากาศไม่ได้เยอะยังไงก็ไม่น่ารอด เขาก็เคลมอยู่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ครับท่านทนายตัวเขาเองก็ยอมรับนะพลาดที่รับสองด้านก็ตลกดีอะขณะที่ล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณพัช กฤษอนงค์ค่ะหลังจากเธอนั้นนะคะมีการเจอกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะล่าสุดวันนี้นะคะเธอเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวซึ่งเธอนั้นค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าเพราะอะไรระเบิดถึงมาลงที่กฤษอนงค์ทั้งที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์กันหมด ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ของคุณกฤษอนงค์สนั่นค่ะว่า 2 ชั่วโมงที่ตามดูในโหนกระแสให้คะแนนเต็ม100ครับทองแท้ไม่แพ้ไฟครับ วิธีการหาเงินเขาสุดยอดมาก ถ้ารู้จริงๆ นางสุดยอด วิธีหาเงินนางมีกลุ่มไลน์กิน 2 เด้งมีกันหลายคน เดี๋ยวยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นยังไงคำพระบอกคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ bad ที่คิดว่าตัวเอง good อังกฤษดู soft กว่าทำจนเคยตัวจนคิดว่าผิดเป็นถูกเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ถ้ายังไม่รู้ตัวก็ทำต่อไปจ้าชาวบ้านเขารู้แล้วก็เท่านั้น และงานนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ คุณพัชค่ะเธอนั้นจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ หลังจากที่ทนายเกิดผลค่ะออกมาโพสต์เดือดแบบนี้ และทั้งนี้นะคะ หากมีความเคลื่อนไหวอย่างไรค่ะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ